สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขสุขคนสมองสุบอเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมันได้ยินดีรับชมช่องของแม่ต้าพี่น้องงามสวยๆแม่ต้าสิไปส่งไข่กับกุ้งให้ยายเงิงพี่น้องเอ้ย ในกุ้ง แม่ต้าสอนได้ อันนี้ไข่เป็ด ไข่เป็ดมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยโอ้ สภาพไข่ หน่วยบ้างไงเลย เรากำลังสิไปส่งกันส่งหน่อย ไข่เป็ดป่านฮะ โอ้หน่วยบักใหญ่บักใหญ่เลย เพราะว่าเนี่ยไปไปในเมืองเนาะไปปักสองไปทำเขาเจ้าขายนะ ห้าหน่วยเศร้าพันถึงหน่วยละสี่พันป้า แพงก็ดีว่ะ ไข่เป็ดนะ เพราะว่าเขาเจ้าว่าวิตามินมันสูงกว่าไข่ไก่ได้ไข่เป็ดแถมมันหน่วยใหญ่อีกพี่น้องเอ้ย ตาก็สิไปกับส่งหน่อยส่งหน่อยสิไปนะแม่บ่ลูก โดยทุญาก่อน ทุญาป้าลุง ปินมาพี่ทุญาป้าลุงไปปินหลังใส่ปะ ปินมาทางหน้าพี่อ่ะทุญาป้าลุง อันน้อยทุญาป้าลุง อ่ะทุญาป้าลุงขยับไปนะแม่นะ ทุญาก่อน ทุญาป้าลุง โอ้ยปุ่น ป้าส่งหน่อยก็ใส่รองคนละกิ่ง <laughs> มันหนาวอ่ะสัน มาน้อยมาน้อยนะเย็น อืม เลยเจ้าสิไปน้ำข่อยบ่ ช่วงหน่อยสิไปน้ำข่อยบ่ โดย อืม เอ๊ะเธอบ่ นางก็อยากไปนำ ไปเด้อพี่น้องเจอกันอยู่เพื่อนยายเงิงพี่น้องไว้ไปส่งไข่ให้เพิ่นกับมัน กุ้งพี่น้อง ไปนำกันเด้อพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ เปลี่ยนซาเล้งมา <laughs> ขี่รถซุปเปอร์ห้างมากับโศกน้อย <coughs> ขี่รถจักรห้างมากับโศกน้อยเพราะว่ามาหอดนี่รถ โอ้โหเป็นหยัง <laughs> หมอดซุยซุยลงปะตะกำลังงานคัดหัวเทียนใหม่ญาติว่าเป็นน้ำหัวเทียนว่าซั่น <laughs> เออ <laughs> ขี่รถห้างมันรถบ่ว่างน้องขีดปัดขี่ไปโรงเรียนคันหนึ่งก็ดี <laughs> รถมีแต่สองคันนี่แหละพี่น้องขี่ซาเล้งคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ซาเล้งก็บ่ขาดโชคน้อยว่าเก๊ะขิมชนะแม่มันโหลดห้าง <laughs> <laughs> โอ้ยจนเจ็บใส่พี่น้องเอ้ยร้านเช้ากับขากได้ <laughs> ให้ชวนแม่ใหญ่เตะถิ่มรถมันห่างเพิ่นว่า <laughs> มันมันเพพี่น้องมันติดมาดีๆขี่มาดีๆแล้วมอดซุยซุยลงแม่ใหญ่สุกมาเขาห่มเพิ่นละชวนเตะถิ่มซะรถห่างเพิ่นว่า <laughs> สิไปส่งไข่ให้ยายเงิงยังบ่ทันได้ฮอดพี่น้องเอ้ย หากมาฮอดอันนั้นข้างวัด อำเน็ม เด้หากมาฮอดข้างวัดอันบ้านพ่อใหญ่พาย <laughs> ว้า <laughs> รถอีห่างมา <laughs> เซ็ตสบอรี่อยู่นี่เฮาสิขี่ซาเล้งไปพี่น้องเอ้ยไปไปนำกันพี่น้อง ฮอดเลยพี่น้อง โอ้ มาเลย มาแล้วก็รถอันขี่รถอีห้างมามาตายอยู่ข้างวัด <laughs> มา โอ้ยขี่คันสิสุกมากกับเพื่อนสิสุกฮอด โตให้บ่ตาเอาซาเล้งมาเปลี่ยนแน่ๆไว้ว่ารถตายแล้ว มาแล้วทีมรถตายให้เราอยู่หั่นสอบมาเองเด้อว่ามันตายแล้ว <laughs> หลานสาวว่าแน่แม่รถตายแหละ เตะถิ่มบ่มัน <laughs> โอ้ยอย่าว่าไว้หัวเลยโศกเอ้ยว่าสิเตะรถถิ่มสิขี่นะใช่แม่ว่ะ มาหอดเลยพี่น้องเหือแตกเหือแตน
เดี๋ยวเด้อเก็บเข่ากระสะเก็บเข่ากระสะ
<coughs> อืม
ผมในจักหน่อยหนึ่ง
โอ้โหบ่ว่าอะไรเลย
อุ้ยคือได้สมงามเธอ
หลาน
อะ คือได้สมแท็กซี่เลยสบายดีพี่น้อง
อ่ะ กุ้งนี่คือเจ้าสิตายผู้นแหละกุ้งนี่ มาแล้วกัน
โอ้
<laughs> มาสูบรถมาถ่าห่มอยู่ในห่มมังให้
เอ้ยหลานตบมือหลานตบมือได้กุ้งบ่ลูกได้ไข่บ่
อืม อืม
เออได้ยังดีเนี่ย
อืม มาเลยรถตายติดได้ก็บ่ได้โทษพอมันมาเอามาเอาว่ารถตาย <laughs> มาเอาสเล้งไม่ก่อยว่ะ
เนี่ยพี่น้องกุ้งกับไข่
อืมมาหอดแล้ว
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้ที่ซื้อให้ให้อยู่ดีมีแห้ง
แม่นขอบคุณ
สุขภาพแข็งแรง
ว่าอย่างจะดีละลาย
แม่นให้วิทย์ขอวิทย์เข็น ตอนรับปีใหม่บาดนี้
ปีใหม่สิออกมาแล้วเนาะ
แม่นแล้วอีกจักมื้อนี่
กับปีใหม่แล้วเขาออกใหม่เดือนหนึ่งเนี่ย
เนาะคัน มีแต่เดือนมันสื่อกันอันเนาะ
อืม
อืม
แต่วันที่บ่ทัน
แน่ถอดแต่วันที่ยัง
แต่วันที่บ่ทันเบิด
เออแต่วันที่เดือน
พันได้เบิด แต่ว่ามันออกมาปีเอ็นมามามาเดือนหนึ่งแล้ว
อืม
วิทย์ขอวิทย์เค้นบัดนี้ก็ไปแล้วปีเก่า ปีใหม่ให้พ่อแต่สิ่งดีๆอยู่ดีมีแห้งสมความมุ่งมั่นปรารถนา
สาธุ
โอ้ยอย่าไปกินไก่
อืมอีหน่อยอยาก
น้อง
น้องล่ะ
เขาเลย
น้องสิยุ
น้องเนี่ย อีร้อยกินอยู่บ่โซกเอ้ยขี้ขาวลูกกับแหนมกินบ่
บ่กินดอก
กินบ่
บ่กินดอกสักหน่อย
สบายดีพี่น้อง
เป็นอะไรไข้แน่ล่ะบ่ปะ
เออไข้แล้ว
หึ แน่ให้กวางหันอีหลี
อืม
บ่ได้ด้วนแต่ว่า
เออบ่เลย
แน่
<laughs>
บ่ได้ด้วนแต่เศร้าแล้ว
เออบ่ได้ด่วนไข้แล้วเขาแต่เฮาย่างขึ้นมันไปวิวผะว่าวนี่เฮาเฮาจ่อยเนาะ
อืม เออมันมาหาบ่ทันได้แห้ง
เออ
แห้งหวานเต็มสาร
บ่ <laughs> เป็นหนกโจงเลงเจงว่าจะจ้ะ
อืมยังอันนั้นอยู่ แม่แน่แห้งบ่ทันเต็มสารก็แต่
คือจะว่าค้ากันนี่เนาะนี่นี่
ของเนาะของเพิ่นกินข้าว
เราคน
ให้มัน เออมันพูดบ่ออกติมันบ่คือสง
อืม
นักเรียนติ นึกว่าผมจน
โอ้ยว่ะกุ้งสิตายแล้วพอพอเอ้ยว่ะมามามาเอาฉลงนะมาเปลี่ยนนะข่อยนี่ข่อยสุกบ่ว่าเพิ่นสิฮอดว่ะ อยู่ข้างวัดผู้
อืม
ทางวัดตั้งแต่นี่
เออ อยู่ค่อยเห็นเด้อยู่ในกระโต๊ะค่อย ภาคโง่มาน่ะ
เออ เออ
สุกมา
ขอบใจหลายๆเด้อผู้ชื่อ ไข่ชื่อกุ้งเนาะ
แม่นขอบใจละลาย
ให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแข็ง
เกาะวิดเข็นป้ากินข้าวปะลูกส่งเอ้ย
อยู่เออ ให้วิทย์ขอวิทย์เค้นแหละ
บ่
กินข้าว
ปีใหม่
กินดอก
นะไอเดียกับแหนมกินปะลูก
ก็เริ่มเข้ามาเนาะ
บ่กินดอก
ขอเค้นไปนำปีเก่าปีใหม่นี่ให้มีแต่ความ
เพราะว่านางบ่บ่เคยได้กิน <laughs> บ่เคยกินข้าวเอื้อนหมู
โชคความลาภความร่ำความรวย
นางสิกินบ่
ให้เงินไหลน่องทองไหลเข่าแหละอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอ่ะมันยืนมันยืน
สาธุ แม่น สาธุ แม่ตาก็ขอบบุญขอบคุณคือกัน
อืม อืม
กินบ่ดิ
ว่าเนี่ยจะดีเพิ่นซื้อซอยเนาะเพิ่นให้มาส่งให้ยายเงิงเพิ่นน่ะ
อืม อืม
ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อป้าเอ้ย
อืม
หากแต่ว่ากินข้าวก็ได้แน่กว่าตะกี้เนาะป้า
เออ กินข้าวได้แล้วหักถอดแต่เฮาบ่อยากไปไล่แนวเฮาย่านกระเพาะเฮาขึ้น
แม่นยังอดยังอดยังออม
เออคันแนวมันเฮาก็ย่านไขมันเฮาขึ้น
เขาลำ แม่นเขาลำไปก่อน
เออขะล่ำไปก่อน
เอาแล้วก็มันฮักอะมันฮักกะโหลดเนาะ
เออฮะกะโหลดว่าซะซะ
อืมบ้านบ้าน
โหลดไปแล้วปากอัน เป็นขะยะขะยะเบื่ออาหารน่ะก็เศร้าแล้ว
แน่
อืม
ขอยเช้าไปทีละน้อย
อืมเศร้าแล้ว
แต่เขาก็ยังบ่ได้กล้ากินบ่ลมปมโปเนาะ
บ่บ่ทันกล้ากินแล้วเฮาย่านพิษพิษ
อืม
เฮาหากะรู้จักว่าอยากข้าวกินข้าวกินน้ำ
อืม
เฮาก็กินแต่ปลาเบิดเท่านั้นแหละ
อืมแต่มันแบบมันอ่อนเด้
เออกินแต่
ซี้นน่ะยังกินบ่ได้ดอก
บ่กินแต่ปลาแนวเดียว ปลาขอก็ยังบ่ทันคิดอยากนะกินแต่ปลาขาว
อืม
มั่ว
ของมันบ่จะข้าวเนาะ
เออ ปลาขอมันอยากข้าวนะกินแต่ปลาขาว กับปลานิ่นน้อยหั่นเด้ปลานิ่นน้อยนะปลานิ่นน้ำนองนะ
อืม อืม
ถ้าปล่อยธรรมชาตินะ
อืม
กิน
อืมมันก็กินได้แต่ปลา
กินได้แต่ปลา
ยัง ยังบ่ได้บ่ลมปมโปหลาย
ให้ ให้เช้าช่วยเพิ่นไปถามแพทย์เพิ่นก็ว่าให้ หมากไม้นะให้กินโลดคันเครื่องมันบ่ให้กิน
อืม อืมยังอด
เออแนวมันน่ะบ่ให้กิน
ยันยัน
นับแต่เผือกแต่มัน
บ่จักยันไขมันขึ้นบ่จักกระเพาะ
เออแม่น
เนาะ อืม
เพิ่นบ่ให้กินหมากไม้เฮาว่านั่งถามแม่เด้อแม่คิดอยากมาเงาะเฮาว่า กินมันอยากกินหวานกินหยังไปหั้นนะห้องน้ำตาล
เพราะมันซื่นปากเนาะ
เออน้ำตาลเพิ่นก็บ่ทันให้กินว่าซั่นซะ
อืมพอซื่นปากเฮาซื่อๆ
เป็นนมนมเนยนี่เพิ่นบ่ได้ให้กินจักแนว
เออน้องบ่ทันได้กินเลย
เออบ่ให้กิน
เพราะมันว่าแล้วมันมันมันยังมัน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 เนาะนมก็เลย
นั่นแหละ อืม อืมอืมนมก็มันมันเด้มันหวานเด้
น่ะ
อื ยังบ่ทันให้กินไปถามแล้วมื้อซืน
หากหักสีสันเจ้าก็ดีกว่าวางหันอยู่ได้
อ่า
เนาะสีสันเนาะซุย
อืม
อ่ะ สีสันเจ้าแดงขึ้นแน่แล้ววางหันเจ้าเหลืองวางหันน่ะ
อืม เออแม่นแหละห้องห้องสังขารบ่อยู่เนาะเนี่ยได้มันก็เป็นแหละ
อืม แม่น เจ้าสีเหลืองเหลืองๆเหมอะอยู่วางหันน่ะ
อืม อืม สังขารบ่อยู่เนี่ยได้ก็เป็น
อันนอนแรกก็แห้งบ่เต็มส่วนเนาะ
เออ
เฮากินข้าวบ่ได้
แม่ เออเฮากินข้าวบ่ได้
พอพื้นแพทย์หมอก็
ไอ้แม่ยังกัน
แม่น
มีแต่
ซิมไปเรื่อยๆ
อ่าอืม
เพิ่นกินก็มีแต่อันนั้นเด้นมวิตามิลอะเด้โอ้สบายดีพี่น้องเฮาจับกล้องให้เพิ่นเนาะ
สบายดีพี่น้อง
อืม
เพื่อสิได้สะดวกสบายหั้นนะสิเพิ่นไปนั่งเว้ากัน
อันนี้ก็ อันนี้ก็น้องสาวพี่น้องเลย
เออ
น้องสาว
นั่งลง
เพิ่นอยู่บ้านหน้ามะเกลือ
มาส่งไก่เพิ่นแล้วก็มาจอบเพิ่นเลยค่ะอาการเพิ่นไข้ขึ้นแน่แล้ว
อืม ใช่แล้ว
แม่น
อ่า
ก็ค่อยแต่ว่าเราไปปากซ่งปากซองเราก็ซื้อพวกที่เพิ่นกินได้หั้นนะก็มีแต่
แม่บำรุงหมังไหมแล้วบำรุงนำ
เออ
อืม
ให้มีแน่ตอนนั้นสีเพิ่นอยากเรื่องไหมอ่าเดี๋ยวนี้เพิ่นแดงขึ้นแล้วเพิ่น
เออ อันประเภทนมก็พอกินได้แต่ว่าตามิ้วเพราะแลคตาซอยมันมันมันหวานเดะมันมันสิอันน่ากลัว
แม่ เฮาเฮาเฮามาจอบเพิ่นวางหันนั่นสี
กินบ่ได้
โอ้ย
สีเพิ่นเหมอะอยู่
ตกแห้งแล้วเนาะ
แต่บ่ซื่นโอ้ยทางนี้ก็ตกใจโอ้ยว่ะ
เออ
ป้าก็โซ่แล้วว่ะนี่นี่ว่ะ
อ่า อ่า
ขวบขวบเก่าเลาคันสิเว้าก็เดะ
อืม
เลาบ่ได้โซแต่ดนแล้วเดะ
แม่น
หาสิว่าขวบเก่า
แต่เฮิงเติบเลยเด้เนาะ
อืม
โอ้
ประมาณหลายปีเจ็ดแปดปีแล้วบ่เพิ่น
เอ
เออเจ็ดแปดปีแล้ว
อเพิ่นบักบับมันบักบับตาย
อืมเจ็ดแปดปี
หั้นเด้นี่มากะละกะกะพ่อใหญ่ก็มาตัดให้อีกแปดปีอีกเด้นี่
อืม น่ะ
อืม
เราก็เลยว่าโอ้ย
แปดปีนี่จักสิโซจักสิหยัง เออก็เบิ่งกันไปจักหยังก็ดีเออ
เศร้าหวาน
อืม
เซาเลย
อ่าเศร้าเลยหวานนี่
อืม
ค่ะ
บ่โซ่แล้ว
อืม
เพิ่นก็ตัดเพิ่นตัดให้สองเทื่อเนาะแม่เจ้าเนาะ
เฮา นอนก็เป็นปกติอยากคือเก่าแล้วแต่กี้มันเป็น
อืมคือนอนบ่หลับบ่
เฮากิ่งไปเออมันเฮากิ่งไปมันก็เป็น เป็นจักมันเป็นจังไดมันเป็นอึ่งมันก็เป็นอึ่งเดืองอึ่งเดียงว่าซั่นซะ
เออเป็นบ่ม่วนเนาะ
เป็นบ่ม่วนเออ บัดนี้เฮานอนเฮากิ่งไปมันก็นิ่งๆคือเก่าแล้ว
บักหำไปเอาสายสากสีดำขึ้นมาให้
เออนอนหลับแล้ว
เออนอน
แม่ซุยแหน่แบตตัวนี้เบิด
กินข้าวแซ่บนอนหลับมันก็ได้แห้ง
เออ
ไปไว้อยู่ตารางพู้น
หากกะ
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
ไปอย่าใส่ขี้คร้านลูก
หากกะแบบว่าเฮาก็กินแต่แนวจะได้กินได้
มาเลย
หือ
แนวเขาเจ้าบ่ให้กินเฮาก็บ่กิน
อ้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังกะเอื้อยเบิ่ง
อืม
เป็นหวานเนาะ
ดูเพิ่นสิเฮ็ดหยัง
เออเป็นหวานเป็นหวานเป็นมัน
เป็นมันเนาะอ้าจีกระยาบ่ลูกอ้าสุกกระทองเดียว
น้ำต้มน้ำตาลบ่ทันเพิ่นบ่ทันให้กินเพิ่นให้กินแต่หมากไม้
เอาขึ้นมาเบิดนะลูก สายสากนะ
อืมบางไม้บำรุง
หมากไม้น่ะหวานก็กินได้กินได้เสมอมันหวานหวานก็หวานในเนื้อมันเอง
เพราะว่า บอกเพราะว่าหมักไม้มันนั่นละลายง่ายเด้
เออ
มันย่อยง่าย
อืมเฮาก็อยู่ในเนื้อมันเองว่าซั่นซะของบ่แม่นสิเอาน้ำตาลมาใส่เนาะ
ไอ้กี่อย่าถืออันไหนไว้ร้อยน่ะไอ้กี่ถือนะ
เฮ้อเออเออเออ
เออ
ไอ้กี่ถือไหนอ้าโทษมาได้อันเดียวมาว่ะ
อืมโอ้ยบาดนี้
กี่อยากได้อีกเด้อว่ะ
มากระดิ่งคือกันบ่จักทางไปคือกันก็เลยผูกให้ซะพอได้ฟังเสียง
ใช่ลูกอะ
เด้นี่เอฟซีวายแก้มากระดิ่งเสือกน้อยออกโอ้ยแก้ออกไปจากทางน้ำเขานะ
ใช่ลูก
อันนี้แค่แน่เสียงกระดิ่งกระดิ่งเลยน้ำ
อืม
มันพอดีไป เอาว่าโอ้ยว่ะคือสิเพิ่นสิได้แห้งในอยู่ดอกสังขารเพิ่นมาเนาะ
อืมขวัญมาสังขาร
เออใครแล้ว
มา
มา
ใครแล้วก็ว่า
แต่กินข้าวแซ่บแน่
ก็ว่า
คืออยากกินข้าวในได้คันสังขารมา
ก็ว่า สิเศร้าและคันแนวนี่หั้นนะแต่กี้นั่น
อืม เมื่อกี้นั้น
มันน้อยใหญ่น้อยใหญ่
มึงดูมันอยากออกนะแม่ต้า มึงดูนะมันเออ
อันนี้นะ
อันนี้เฮา
ตอกหลัด
เออ
เอาขาเมื่อกี้มันหลอดได้มันหลอดบ่ได้เลยบ่มันไปเอาขาหมุนอยู่
อันนี้เฮาก็คล้อง
ไปจากรอด
เออคล้องแต่
ได้แต่ขา
อื
เฮาว่าโอ้ยมื้อนี้
เดียว
มอีหลายอยากออกบ่
แฮงมีแฮงส่ำนี้
ไอ้ซุยเห็นหัวจ้ะบ่ อ้าโต
อือ ออกไปแบบไปหา
เนาะ
โอ้ยสับเอื้อยกับน้อง
แต่หายนะ
อืม นั่นอีร้อยก็อยากถืออันนี้นะให้น้องถือ
อืมมันเฮ็ดกินบ่เป็นดอก มันก็
อยากซื้อซื่อๆนะ
อืม
อืม กับโซ่กันเลย
เออผมลายคือกันนะ
อืม
อืม
บ่ให้ว่าเอาแล้วผม
อืมเฮ็ด
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม สบายดีพี่
สบาย
สบาย
น้อง
ดีพี่น้อง
ดีสุขุสุขคนเด้อ